เอาจริงแล้วนะเว้ย ดาบฟ้าฟื้น
ได้แค่นี้เองเหรอ บ้านพายเก้ว
ไป ทุกคน วันเพ็ญเดือนสิบสองเดี๋ยวเรารีบหนีเข้าบ้านกันก่อนดีกว่า ไป ซีนเอาน้องมา
อีวันทอง เอ็งจะเลิกเจ้าชู้กี่โมง
พายเก้ว
ครานี้เอ็งต้องกลับไปกับข้า
ไม่ ข้าไม่กลับไปกับเองหรอก อยู่ที่เนี่ย ข้ามีความสุขดี ข้าไม่อยากกลับไปเป็นสิ่งของให้ พวกเองแย่งกันหรอก
ถ้าเอ็งคิดว่าที่นี่ดีกว่าบ้านเอง ได้ ข้าจะทำลายที่นี่ให้หมด
ไม่ได้นะ
ข้าจะฟาดฟันทุกสิ่งที่เอ็งชอบที่นี่ให้หมด
ไม่ยอมให้แกทำอะไรได้ง่ายๆหรอก เอ้ย
เอ็งอย่ามาขวางข้า
วันทองพาเด็กๆหนีไป
ไปเถอะไปพวกเราไปทางนี้
เอ้ย
หายไปไหนกันหมดเนี่ย ดาบฟ้าฟื้นของท่านลุงก็หายไปด้วย แย่และโดนด่าเปิงแน่ ไอช้างน้อยเอาไปแน่เลย ไม่ได้การแล้ว
มาเร็วค่ะมาเร็วค่ะ มาเร็ว เป็นยังไงบ้างเนี่ย มีแผลตรงไหนหรือเปล่า
ข้ากับน้องไม่เป็นอะไร ทีนี้คนที่ฉันกลัวก็มาอยู่ที่นี่หมดเลย
พวกเจ้าอ่ะคงเจออะไรที่แย่ๆมาเยอะแยะเลยนะสิข้าน่ะดูในทีวีใช่ไหมไม่เคยได้ตัดสินใจอะไรเองสักอย่าง เอ อาร์ เอ อาร์ ก็ผู้ใหญ่หน้าที่โอ้ยถ้าเป็นฉันนะอยู่ไม่ได้แน่เลย
ใช่ ข้าไม่เคยได้เป็นตัวของตัวเองเลย โดนจับจองเป็นคู่หมั้นหมายมาตั้งแต่ไม่กี่ขวบปี ข้าอึดอัดใจยิ่งนัก
เห็นพวกเจ้าแล้วอ่ะนึกถึงข้าสมัยก่อนเลยเหมือนอย่างเงี้ยเปียบเลยนะรู้ไหมต้องอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนไปเที่ยวตามภาษาเด็กๆก็ไม่ได้จะต้องหางานบ้านงานเรือนทำ พูดแล้วอ่ะก็น่าเบื่อชีวิตตอนนั้นมากเลยเนาะ ก็ยังเด็กน้อยอยู่เลย
แบบนี้ถ้าจบเรื่องราวทั้งหมดแล้ว จะต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิมกระงั้นรึ
อืม มันก็มีทางอยู่นะดูเยี่ยงข้าเป็นตัวอย่างสิ อยู่ที่เนี่ยก็ปกติสุขดีแถมยังมีอะไรให้ทำอีกตั้งหลายอย่างแน่
แล้วถ้าอย่างนี้ข้าจะสามารถอยู่กับท่านน้าได้ใช่ไหมคะ
อืม มันก็ขึ้นอยู่กับเจตนาของเจ้าแล้วแหละวันเพ็ญ
เฮ้ย
เองนี่มันดื้อด้านจริงๆเลย
ไอ้ ไอ้พวกหลงยุคนี่มันเก่งจังวะ
เองว่าใครหลงยุควะ
ก็พวกเองไง โผล่มากันไม่หยุดไม่หย่อน รู้ไหมเนี่ยอยู่ยุคไหนสมัยไหนกันแล้ว
ไม่รู้ล่ะยุคสมัยไหนข้าจะเอาอีวันทองกลับไปให้ได้อีวันทองมันเป็นคู่มั่นหมายของข้าต่อให้มันไม่เต็มใจมันก็ต้องเป็นของข้า
ยุคนี้เขาไม่บังคับใจกันแล้วเว้ย เออ ยุคนี้ทุกคนมีเสรีภาพเออ
พวกเองดูข้าวของพวกนี้สิแปลกตายิ่งนัก อุ้ย
น่าหยิบฉวยกับเรือนเรามากเลยนะขอรับ
เองคิดเยี่ยงโจรไม่มีหัวนอนปลายตีนแบบนี้ไม่ได้นะข้าเป็นถึงลูกเจ้านายระดับสูงจะมาเป็นขโมยขโจรให้ชาวบ้านเขานินทากันสนุกปากเอ้ยนี่มันตู้อะไรน่ะ โอ้โหไอ้ตู้นี้มันซ่อนเทียนไว้ด้วยสว่างวาบเลย อุ้ย เย็นด้วย
พิลึกนะขอรับเอาเทียนใส่เข้าไปยังเย็นได้อีก
เออใช่ใช่ข้าเริ่มจะชอบที่นี่แล้วนะ
ดูนี่สิขอรับ มีน้ำอยู่ด้วย
เอ็งอย่าไปยุ่ง นี่น่าจะเป็นโอ่งใส่น้ำของเรือนี้ขมั้งใส่จนเห็นน้ำข้างใน อัศจรรย์ยิ่งนัก
หรือที่นี่จะเป็นสวรรค์ขอรับ
เอ็งก็ช่างเจรจาไปเรื่อยนะ
มันอยู่ที่นี่กันแน่ๆเลย อยู่นี่เองมันเป็นของข้า
วันเพ็ญ เฮ้ย วันเพ็ญเป็นอะไรหรือเปล่า วันเพ็ญ วันเพ็ญ เฮ้ย วันเพ็ญ
วันเพ็ญ หายกระซิบ
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย มากันอีกแล้ว
วันเพ็ญเป็นอะไรหรือท่าน
ก็ เหมือนโดนมนต์อะไรสักอย่างอะสิ
น้อยพายกระซิบ เอ็งกล้าใช้มนต์คาถากับ วันเพ็ญเชียวหรือ
มีช้างมาตายแถวนี้ด้วยเหรอคุณน้า เฮ้ยช้างน้อย
วันเพ็ญไม่ต้องกลัว
เอ็งเป็นเยี่ยงไรบ้าง
เอ็งไม่ต้องมายุ่งกับข้า
ก็เมื่อกี้ เองอ่ะโดนมนต์ของไอ้เจ้าพายกระซิบแต่ว่าช้างน้อยอ่ะมาช่วยเอาไว้รู้ไหมเนี่ย
เอ็งไปกับข้าเถอะ ข้าจะคุ้มครองเจ้าเอง
ช้างน้อยต่อให้เอ็งดีกับข้าแค่ไหนข้าไม่ได้เสน่หาด้วยข้าไม่สามารถไปกับเจ้าได้หรอก
แต่ข้า
เอ็งปล่อยข้าไปเถอะถือว่าทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา ถ้าข้าไปกับเอ็งข้าคงทรมานใจไปทั้งชีวิตเอ็งต้องการอย่างนั้นหรือ
แปลว่าเอ็งปลงใจไปกับไอ้พายกระซิบงั้นเลย
ข้ายังมิปลงใจไปกับใครทั้งนั้นข้ายังมิพร้อมแล้วข้าก็ตัดสินใจว่าข้าจะอยู่กับน้าของข้า
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แล้วแต่ใจเจ้าเถอะ ข้าจะช่วยให้เจ้าได้ดั่งใจปรารถนา พายกระซิบ เอ็งกับข้าต้องมีเรื่องสนทนากันแบบลูกผู้ชาย
ได้เลยช้างน้อย เอ็งมีอะไรเจรจา ว่ามา
เราควรปล่อยวันเพ็ญไป ให้มันใช้ชีวิตอย่างที่มันปรารถนา
ข้าคงทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะมันคือสิ่งที่ถูกวางไว้แล้ว ข้าต้องเป็นคู่ครองของวันเพ็ญ
เอ็งถามหัวใจเองเถิด ว่าเอ็งต้องการอย่างนี้จริงหรือ
ปิกาจู
ปิกาจูฉันเลือกนาย ปิกาจูสายฟ้าแสนโวลต์
เจตนาข้าจะเป็นอย่างไรไม่สำคัญหรอก ข้าคิดเพียงว่าวงตระกูลข้าต้องเป็นที่เชิดหน้าชูตาเท่านั้น ไปเลยก็อดซิลล่าฉันเลือกนาย จัดการมาเลยก็อดซิลล่า
เฮ้ย ไม่นะปิกาจูของฉัน เอ็งสนใจแต่ตัวเอง เอ็งไม่นึกถึงใจอีนางวันเพ็ญบ้างหรือ เอ็งมันเห็นแก่ตัว
แต่ว่าข้ารักวันเพ็ญมันจริงๆนะ
ถ้าเป็นอย่างนั้น ต้องปล่อยให้นางวันเพ็ญเป็นอย่างที่มันต้องการ
เอ็งนี่แน่มากนายช้างน้อย
ลุงพายแก้วมาได้ยังไง
ข้าจะเอาตัวอีวันทองกลับไปกับข้า
ข้าไม่ยอมหรอก ข้าไม่ยอมให้ใครมาบังคับใครได้อีกแล้ว
เอ็งกล้าดียังไงมาขวางข้า ดาบฟ้าฟื้น
ข้าคิดได้แล้วขอรับท่านลุง เราไม่ควรไปบังคับใครจริงๆขอรับ
พวกเองนี่นะหัวอ่อนกันจริงๆ
ช้างน้อยจัดการ
ได้เวลากลับบ้านแล้ว
ไม่
ทุกคนหายกันไปหมดแล้ว
จริงด้วยสงสัยพวกนั้นน่ะจะกลับอยุธยาไปแล้วแหละ
เย่ข้าจะได้เป็นอิสระแล้ว
ดีเลยงั้นเดี๋ยวพวกเราไปกินมาม่าเลี้ยงฉลองกันดีกว่าเย้ไปกันค่ะนุสกาพาย สิบสองเดือนสอง
<laughs>